ถึงกูแล้วเป็นอาจารย์แต่กูก็ได้เหมือนกันนะครับ
ด่ากันยังไงวะกูจะเป็นอาจารย์
เอ๊
ด่าอีกฟัง ให้ด่าอีกฟัง
สมัครไปเป็นนักเรียน สมัครไปเป็นนักเรียนทำไมยังเรียนยิ่งโง่ยิ่งโตก็
ไม่ด่ามึงเขาด่ามัน
อ๋อ ด่าตัวเองโอเคมา
เอาใหม่ เอาใหม่ กูบอกให้มึงลงทะเบียนเรียนกูบอกให้มึงลงทะเบียนเรียนแล้วมึงพากูไปบาร์โฮสได้แล้ว แป๊บนึง มันเริ่มไม่ใช่การด่าแล้วค่ะเริ่มเป็นชวนกันไปแล้วค่ะตอนนี้
ฟังจากแบบ
ราม
เปลี่ยนเป็นเพลงฉ่อย
รามเรียกดูสองคนขนาดคือรามคำแหงค่ะตอนนี้
เมื่อกี้ลักษณะเหมือนอาชาเงงเงยว่าชาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีโอ้อีกะหรี่แล้วมึงมาทำไม สะเอิงเอ้ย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 
ถึงกูนั้นถึงกูนั้นถึงกูนั้นจะเป็นกะหรี่แต่ก็ไม่ขาย อีสันดานเอ้ย
กูอุตส่าห์ เปลี่ยนคนเปลี่ยนทุกอย่างให้หมดแล้ว
มันรอดไหมคะ
อะไร
รอดไหม
ตอนนี้เราจะฟังเสียงโหวตกันเลย
โหวตเลยเหรอคะ
โหวตเลย
ตาย
โหวตเลย
ใครโหวตให้ดิฉันดิฉันจะแจกไดโนเสาร์ค่ะ
เสียเวลามึงขี้ไปก็
โอ้โห
10 นาที
โอเค
ออกไปขี้เสร็จ
อยากให้เยาวชนดูได้ไหมคะน่ากลัวมากเมื่อกี้ขอเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยตอนนี้ผอ.โทรตามแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นในการ battle ครั้งนี้นะฮะจะแรปจะฉ่อยผมไม่รู้ล่ะถือว่าเป็นการโต้คารมต่อปากต่อคำกันคิดว่าฟาโรห์คนชนะเสียงมา
กล้ำแกล้มใช้ได้
โอเคได้ ฟาโร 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 โอเคแล้วถ้าคิดว่าครูกาแฟสมควรชนะเสียงมา โอ้เอา
ขอยอมแพ้ได้ไหมคะ
ฮะ
อยากให้น้องได้
พี่หนูยังอยู่อีกนานมึงอะไม่นาน
คนเราไม่ตายง่ายหรอก
ขึ้นมาก่อนไวจังวะ
พูดแล้วตายเลย
ใช่เพราะฉะนั้นผู้ชนะใน Rap Battle ครั้งนี้นะคะครูกาแฟ
มาเลย
อย่าแอบคุณรู้
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าติดตามน้องตั้งแต่ตัวเล็กๆ
อ๋อครับ เล็กขนาดเลย
เล็กขนาดนี้นะฮะ
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้ยถ้าได้สักครั้งจะตั้งใจเรียน ไม่นี่พี่เป็นน้องเป็นนุ่งก็คือติดตามผลงานตั้งแต่
ครับ ขอบคุณมาก
น้องตุลน้อง อะไรนะลูก
แม็ก
น้องแม็ก
ไปบอกเรื่องเราไปบอกเราติดตามผลงานเขา
ผลงานชิ้นแรกตั้งแต่น้องเล่นเลย
ครับ
เรื่องอะไรจ้าเรื่องอะไร
ปลาบู่ทองปลาบู่ทอง
แล้วบทเป็นต้นมะเขือ
มันแรงไปเดี๋ยวกลัวน้องกลัว
เอาอย่างนี้ละกัน
ครับครับ
ผมจะเปิดโอกาสให้ครูกาแฟสัมผัสตรงไหนก็ได้
เอาจริงปะเนี่ย
โอเค น้องชายผมจะไม่ขัดขืนยืนนิ่งๆตรงไหนก็ได้
จริงปะเนี่ย
ตรงไหนก็ได้โอเคอาจจะมีดูซิกผงซิกแพคลำตรงลำตัว
ครับ
ซิกแพคได้เหรอลูก
อายสิฮะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยได้ครับ
ขออนุญาตแค่แกะกระดุมปั๊บแล้วก็หอมที่เขาเรียกว่าอะไรเนิน
อ๋อโอก
อ๋อ เชิญนะเชิญนะเชิญนะ
โอ้ย
เห็นได้ชัดว่ามือสั่น
มันเก็บไม่ออกลูก
แต่ว่าใคร เปรียบเปยกูไว้ว่าเป็นเรือจ้า ไม่เป็นไรนะ
โอ้โห เอาครูกาแฟ
น้ำหอมเมื่อกี้หอมมาก
แล้วยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไงครูกาแฟ
เธอเข้าใจว่าตายแล้วเกิดใหม่ไหม หนูรู้ใช่ไหมลูกว่าพระพุทธเจ้าถ้าสุดท้ายเนี่ยคือการให้ทาน
ครับ
พระองค์ก็สำเร็จมรรคผลเหมือนหนูเหมือนกันค่ะลูกที่ให้คนแก่ได้สดชื่นหัวใจ
สาธุ
สาธุ
อ่ะแม็กตอนนี้ยังไงอัปเดตผลงานกันหน่อย
ครับ